สวัสดีครับสวัสดีสมาชิกช่องหวยเด็ดสองศรีทุกท่านนะครับสวัสดีทุกคนครับผม สวัสดีครับวันนี้วันที่27นะครับอีกไม่กี่วันหวยก็จะออกแล้วนะอีกประมาณ1 27 28 29 30 31 1 5วันอีก5วันหวยออกนะอีก5วันหวยออกมาเริ่มกันเลยนะครับวันนี้ หวยเด็ดสองศรีก็มีสูตรแนวทางนะครับ2ตัวบนตรงๆ4ชุดนะครับสูตรนี้เข้ามาแล้ว1 2 3 4เข้ามาแล้ว4งวดงวดนี้จะเป็นงวดที่5หรือเปล่าต้องมาดูครับว่า ยังเดินดีอยู่หรือเปล่านะสูตรเดินดีมากเลยนะผมชอบมากสูตรนี้คำนวณไม่เยอะนะแต่ว่าได้นะแต่ว่ามี ความเป็นไปได้ที่จะออกนะเป็นชุด2ตัวบนตรงๆนะครับก็จะมี หลัก10หลักหน่วยนะครับมีอยู่2หลักด้วยกันที่ต้องหานะครับมีหลัก10แล้วก็หลักหน่วยนะครับมาดูสูตรหลัก10ก่อนนะครับมาดูสูตรหลัก10ก่อนว่า สูตรเป็นยังไงนะครับสูตรหลัก10ก็คือ จะใช้หลักแสนนะครับหลักแสนบวกหลักหมื่น2ครั้งหลักแสน1ครั้งบวกหลักหมื่น2ครั้งบวกด้วย หน่วยบน1ครั้งบวกด้วย4คงที่ครับ จากนั้นได้ค่ามาเท่าไหร่ได้ค่ามาเท่าไหร่สมมุติได้35อย่างเงี้ยได้เลข5มาเอา5มาบวก2เพิ่มไป2แต้มก็จะได้อีก หลัก10เป็น2ตัวคือ5กับ7อะไรแบบนี้ครับ ไม่งงเนาะง่ายๆครับ ส่วนต่อมาหลักหน่วยครับหลักหน่วยก็จะใช้หลักแสนบวกกัน2ครั้งบวกด้วยหลักร้อยบน1ครั้ง บวกด้วยหลัก10ล่าง1ครั้งบวกด้วย4คงที่ครับ จากนั้นได้ค่ามาเท่าไหร่สมมุติได้ค่าออกมา22ได้เลข2ออกมา2บวกเพิ่มไป2แต้มก็เป็นเลข4ก็จะได้หลักหน่วยออกมา4ตัวเอ้ยได้หลักหน่วยออกมา2ตัวคือ2กับ4อะไรแบบนี้เนาะ ไม่งงเนาะไม่งงไม่งงง่ายๆนะคำนวณง่ายๆนะครับ อ่ะโอเคมาดูว่าหลักการคำนวณยังไงนะมาเริ่มของจริงเลยดีกว่าจะได้ไม่งงนะครับอ่ะอย่างที่บอกครับหลักการคำนวณมีหลัก10กับหลักหน่วยนะครับหลัก10นะครับ ก็จะใช้ หลักแสนก็คือเลข6ครับหลักหมื่นก็คือเลข8 2ครั้งบวกด้วย เลข9คือหลักหน่วยบนบวกด้วย4คงที่ครับกดเครื่องคิดเลขครับ6บวก8บวก8บวก9บวก4ครับผลลัพธ์ที่ได้ครับ35เห็นไหมครับ จากนั้นเอาเลข5เพิ่มไป2แต้มเอามาเฉพาะเลข5เพิ่มไป2แต้มก็จะเป็น7โอเคเนาะ ส่วนตัวต่อมานะครับนี่ครับหลักแสน2ครั้งหลักแสนก็คือเลข6ครับ6บวก6บวกด้วยหลักร้อยก็คือเลข5ครับบวกเลข5บวกด้วย10ล่างก็คือเลข1บวกด้วย4คงที่ครับนี่ครับ จากนั้นกดเครื่องคิดเลขครับ6บวก6บวก5บวก1บวก4ครับผลลัพธ์ที่ได้ครับ22เห็นไหมครับ จากนั้นเอาเลข2ที่ได้นะครับมาบวกเพิ่มไป2แต้ม2บวก2เป็น4แค่นั้นเองครับจากนั้นจับคู่ครับ จับคู่วินก็จะได้เป็น5 2 54 72 74ครับนี่ครับ โอเคมาดูผลรางวัลงวดต่อมานะครับหวยออกไปที่เท่าไหร่ครับงวดต่อมาหวยออกไปที่292 972 292 972นะครับล่างออกไปที่45นะครับ972 72มีไหมมีครับ72มีครับ นี่ครับได้ทั้งบนทั้งล่างนะแต่ว่าเราเน้นบนนะเราเน้นบนนะครับ โอเคนะครับคำนวณเหมือนเดิมนะครับมาคำนวณเหมือนเดิมหลักการคำนวณเหมือนเดิมเลยนะครับ เหมือนเดิมครับหลักแสนก็คือเลข2ครับบวกด้วยหลักหมื่นก็คือเลข9 2ครั้ง บวกด้วย10หน่วยบนก็คือเลข2บวกด้วย4คงที่ครับนี่ครับได้ค่าเท่าไหร่ครับกดเครื่องเลขครับ เลื่อนขึ้นไปนิดนึงขออนุญาตเลื่อนนะ2บวก9บวก9บวก2บวก4ผลลัพธ์ที่ได้คือ26ครับ26นะครับเอามาเฉพาะเลข6ก็จะเป็นเลข6นะครับเพิ่มไป2แต้มก็จะเป็นเลข8ก็จะได้หลัก10ออกมาคือเลข6กับเลข8นะโอเคต่อมานะครับหลักแสนบวกกัน2ครั้งนะครับหลักแสนก็คือเลข2บวกกัน2ครั้งบวกด้วยหลักร้อยก็คือเลข9ครับ บวกด้วย10ล่างก็คือเลข4บวกด้วย4คงที่อีกทีหนึ่งนะครับ ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่มาดูครับ2บวก2บวก9บวก4บวก4ผลลัพธ์ที่ได้ครับ21ก็คือเลข1นั่นเองนะครับเลข1เพิ่มไป2แต้ม1 2 3นะครับนี่ครับ เพิ่มไป2แต้มนะ จับคู่วินนะครับจับคู่วินก็จะได้เป็น6 1 6 3 6 1 6 3 8 1 8 3นะครับ โอเคมาดูผลรางวัลงวดต่อมานะครับ ผลรางวัลงวดต่อมานะครับนี่ครับ หวยออกไปที่691 861 691 861ล่างออกไปที่17ครับนี่ครับ61นะเข้าเป็นงวดที่2ติดต่อกัน สูตรนี้เดินดีเลยครับเดินดีเลยทีเดียวนะครับผมชอบสูตรนี้นะ โอเค ชอบทุกสูตรเลยแอดมิน <laughs> สูตรจริงๆสูตรมีเยอะมากนะผมพยายามจับตัวไหนที่น่าจะออกนะบางคนบอกว่าสูตรเยอะอย่างนั้นอย่างนี้นะผมพยายามลงให้น้อยลงแล้วนะ หลายคนบักแต่ก่อนผมลงเป็น10กว่าสูตรเลยนะแต่นี้ผมลงไม่ถึง10สูตรนะไม่ว่ากันอีกแล้วนะไม่ด่ากันแล้วนะโอเค ด่าทุกวันนะครับ โอเคนะครับมาดูต่อมานะครับหลักแสนก็คือเลข6ครับนี่ครับบวกด้วยหลักหมื่นก็คือเลข9นะครับ2ครั้ง บวกด้วย หน่วยบนก็คือเลข1นะครับบวกด้วย4คงที่ครับผลลัพธ์ได้เท่าไหร่ครับมากดเครื่องคิดเลขเลยนี่ครับ เลื่อนไหม6บวก9บวก9บวก1บวก4ครับผลลัพธ์ที่ได้ครับ29ครับ เอามาเฉพาะเลข9นะ เอ๊ะผมบวกผิดหรือเปล่า 6บวก9บวก9บวก1บวก4 29ถูกละ ได้29นะครับก็คือเลข9นะครับเพิ่มไป2แต้มบวกไป2แต้มนะครับก็เป็นเลข1นะครับ9 0 1โอเคเพิ่มไป2แต้มก็เป็นเลข0กับเลข1นะโอเคทีนี้มาดู ต่อมานะครับ คำนวณเหมือนเดิมครับหลักแสนหลักแสนก็คืออะไรครับหลักแสนก็คือเลข6นะครับ6 2ครั้งนะครับ6บวก6บวกด้วยนะครับหลักร้อยก็คือเลข8นะครับบวกด้วยนะครับ หลัก10ล่างก็คือเลข1นะครับบวกด้วย4คงที่อีกทีหนึ่งนะครับผลลัพธ์ที่ได้ได้เท่าไหร่ครับมาดูครับ6บวก6บวก8บวก1บวก4ครับผลลัพธ์ที่ได้ครับ25เอามาเฉพาะเลข5นะ ได้เลข5บวกเพิ่มไป2แต้มก็คือเลข7อ่ะ5บวก2เป็น7นะครับนี่ครับบวก2แต้ม นะครับจากนั้นจับคู่ครับจับคู่วินนะครับจับคู่วินก็จะได้เลขตามนี้ครับ9 5 9 7 1 5 1 7ครับนี่ครับ โอเคครับมาดูงวดล่าสุดที่เพิ่งออกไปงวดที่แล้วนะงวดที่แล้วนะครับงวดออกไปที่711อ่ะ7 713 517 713 517ล่างไปที่29นะครับนี่ครับมาดูครับ17มีไหมนี่ครับ17ก็เข้าเป็นงวดที่17เข้าเป็นงวดที่3นะครับเข้าเป็นงวดที่3แล้วนะครับเข้าไป3งวดแล้วนะ ทีนี้มาดู งวดต่อมานะครับมาดูงวดต่อมานะครับโอเคคำนวณเหมือนเดิมครับก็จะเป็นเลข7นะครับหลักแสนบวกด้วยหลักหมื่นนี่คือเลข1บวก1บวกด้วย7บวก4ครับผลลัพธ์ที่ได้ได้เท่าไหร่ครับมากดเครื่องคิดเลขกันครับ7บวก1บวก1บวก7บวก4ครับผลลัพธ์ที่ได้ครับ20เอามาเฉพาะเลข0นะบวกไป2แต้มก็จะเป็น0บวก1บวก2เป็น2แต้มนะครับ0บวก2โอเคต่อมานะครับคำนวณเหมือนเดิมนะครับ7บวกกัน2ครั้ง บวกด้วยหลักร้อยคือเลข5บวกด้วย10ล่างคือเลข2บวกด้วย4คงที่ครับผลลัพธ์ที่ได้ครับ7บวก7บวก5บวก2บวก4ผลลัพธ์ที่ได้ครับ25ก็จะได้เป็นเลข5นะครับเพิ่มไป2แต้มก็จะเป็น7 นี่ครับ จับคู่วินก็จะได้เป็น05 07 25 27นะครับ โอเคมาดูงวดต่อมาล่าสุดที่เพิ่งออกไปนะครับนี่ครับ งวดที่เพิ่งออกไปนะครับหวยออกไปที่556 2 556 725 556 725มาดูว่า25มีไหมครับนี่ครับ25เข้าเป็นงวดที่4ติดต่อกันนะครับนี่ครับ เข้ามาแล้ว4งวดนะครับสูตรนี้เดินดีเลยนะครับเดี๋ยวขอทวนหน่อยนี่ครับ นี่ครับเดินดีมากนะครับเดินดีมากนะครับสวยเลยแหละนะครับ โอเคนะครับสำหรับงวดต่อไปนะครับก่อนที่จะไปรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้หน่อยแล้วก็ หวยเป็นเพียงแนวทางของตัวเลขนะครับหวยเด็ดสองศรีช่องหวยเด็ดสองศรีหรือว่าโจ้สองศรีเนี่ยมีอยู่2ช่องนะ ก็ ไม่สนับสนุนให้ทุกท่านนะครับเล่นการพนันหรือว่าหวยใต้ดินใดๆทั้งสิ้นนะสนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นหรือว่าลอตเตอรี่นั่นแหละโอเคนะครับไปเลือกหาซื้อลอตเตอรี่ได้เลย4ใบ4ชุดนะ โอเคมาดูงวด วันที่1สิงหานี้นะครับคำนวณยังไงมาดูครับนี่ครับ นี่ครับ หลักแสนก็คือเลข5ครับบวกด้วยหลักหมื่นก็คือ5 2ครั้ง บวกด้วยนะครับโอ้ยมีแต่เลข5เว้ยบวกด้วยหลัก หน่วยบนก็คือเลข5บวกด้วย4คงที่ครับ ผลลัพธ์ครับ5บวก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 4ผลลัพธ์ที่ได้ครับโอ้24ได้เลข4ออกมานะได้เลข4ออกมา เลข4ในที่นี้นะครับได้เลข4ขึ้นมาเพิ่ม2แต้มก็เป็นเลข6เพิ่มเป็น2แต้มนะ ต่อมาครับคำนวณเหมือนเดิมครับคำนวณเหมือนเดิม หลักแสนคือเลข5บวก5บวกด้วยนะครับหลักร้อยก็คือเลข7บวกด้วย หลัก10ล่างก็คือเลข7บวกด้วย4คงที่ครับ ลองคำนวณตามนะ5บวก5บวก7บวก7บวก4โอเค5บวก5บวก7บวก7บวก4ผลลัพธ์ที่ได้ครับ28ได้เลข8ครับ เลข8แล้วก็2แต้มก็เป็นเลข0โอเคนะครับได้ออกมาอีกแล้ว0อีกแล้วเหรองวดนี้ นะครับ บวก2นะบวก2โอเคนะครับมาดูว่าจับคู่วินจะได้ยังไงครับก็จะได้แบบนี้นะ ก็จะได้แบบนี้ 4 6 ครับ เอ้ยได้ชุดแรกก็จะเป็น 4 8 4 0 6 8 6 0 ครับ นี่ครับ 4 ตัวนี้นะครับ 4 ตัวนี้คำนวณออกมาเรียบร้อยนะครับ ลองหาซื้อลอตเตอรี่ได้เลยนะ ผมว่ามาสักตัวแน่เลย แต่ว่างวดที่ 5 จะเป็นของเราหรือเปล่านะ ต้องรอดูอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ของงวดประจำวันที่ 1 นะครับ1เดือนสิงหาเดือน 8 นะครับ 2564 นะ ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภนะครับ ขอให้ทุกคนถูกหวยร่ำรวยในวันที่ 1 นี้นะครับ ขอให้ทุกคนรวยทุกคนครับผม วันนี้ หวยเด็ดสองศรีต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมดูใต้คอมเมนต์นะ